ใจแก้วว่าพ้องสาย นะ นาวาโลกานี้โลกที่ก่อสาโท ยกประวัติองค์หลวงปู่บุญตาดาวโล เพื่อน้อมอาริยบูชาเป็นแหล่เทศนา ขอเมตตาองค์หลวงปู่ตา ได้โปรดแม่ไป อภัยแก่ผู้ข้ายามใดดอกว่าก่อน นั้น ขอประนมก่อนต่างโทษเทียนกันเวียนไต่ บอนใดก่อนบ่งามบอนใดก่อนบ่คงบ่มวนนวลหัว
วันนี้เป็นวัน ลอดท้องช้างเนาะพิธีทำพิธีลอดท้องช้างวันสุดท้าย
โอดีดูสิทลานผู้ยังตามคำสอนท่านนะ
ที่วัดสิริจันโท
องค์หลวงปู่บุญตา
ซึ่ง
ทาวโล
การลอดท้องช้างนี่ก็เปรียบเสมือน นะ
ผู้มีรัตตัญญูผู้เป็นผู้ทรงสินแก้วปีโด
พระครูถาวรพัฒนคุณ นะครับหลวงปู่เนี่ย เท่ากับว่าหลวงปู่
ผู้เป็นอริยสงฆ์
ได้
หกแผ่นดินพอนั้นเป็นพินแก้วแววมณีสีปาด
เหยียบเจิมให้ นะครับบนศีรษะ ซึ่งถือว่าเป็นการพลิกชีวิต
พอฉลาดแต่น้อยใจละหอยต่อพระธรร
นะ เพราะว่า
ม
พระครูทวีศักดิ์นะครับพระอาจารย์ทวีศักดิ์เพิ่นเล่าให้ฟัง
นะ พอ มา เกิดกามแดนอุบลคำมา
ว่า หลวงปู่เนี่ยเคยเหยียบหัวให้เพิ่น
พ่อสอ 2460 ได้ยินชื่อว่าบุญตาผู้ที่เมตตา
แล้วชีวิตเพิ่นนี่ก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือไปเลย นะ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว
พ่อเมตตาเจ้าคุณอุบาล
ก็มีญาติโยมมาเยอะ
ี ประทานให
อยู่พอสมควรแต่ก็มี
้ ในวัยเด็กนั้นบาปก็บ่ได้กลัวความชั่วก็บ่มัวมอง
มาตรการ นะครับป้องกันโควิด อย่างดี นะตอนนี้ก็
คิดอยากมองพื้นป่ากาสาดอกยัง
คนส่วนมากก็จะไปเป็นกลุ่มเนาะกลุ่มใครกลุ่มมัน
จึงได้อุปสมบทอุปชาอ่อนบวชให้
ข้างล่างก็จะเป็นการถวาย ผ้าไตรนะ
ก่อนได้22 ป
อันนี้ที่เห็นนี่คืองวงช้างเนาะเดี๋ยว
ี มีฉายาวาทาวโล
ซึ่งช้างเนี่ย
แปลว่ามันคงนั้นดอกเป็นเสือสาธุช
สามารถข ยับงวงได้ด้วย แล้วก็ขยับหูได้ด้วย
นจึงได้เอานามมาของนั้นดอกต่อมา
ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะก็เลย
ดัง พอได้ศึกษาได้เรียนรู้ในของธรรม
มี ผู้ที่รอลอดท้องช้างเราก็แบ่งเป็นรอบนะ
โอวาท อริยวัตถุกันใน
เป็นชุด ครอบครัว
นั้นมันลดล
นะครับคณะที่มาด้วยกัน
ง
พอเสร็จแล้วเราขึ้นทีละชุดทีละคณะนะครับ
นาคเมตพัน
แล้วก็มีการท่องคาถาก่อน นะ
นาคาเบกพันบุญการศึกษา จารีตประเพณีงานศิลปของถิ่นงานการช่างอักษรดำอักษรได้หน่อย
ก็มี
เสือเมตตาว่าห้อยผู้จังแม่นผู้สืบสาน
ญาติโยมรอต่อแถวยาวเลย
จังแม่นผู้สืบสานมี12ฟัง14ว่าจะพี่และน้องสิไลเริ่มเปลี่ยน องค์หลวงปู่บุญตาผู้งามในใสจินแก้วแววมานีสีสง่าพ่อนำจังนำบทสาพยัญนาดอกเพียนสว องค์หลวงปู่น้อ นำคำสอนองค์พระพุทธเจ้าจึงได้เอาว่า โอ้น้อง น้อยน้อคำสอนพระพุทธเจ้ากันเป็นนาศจรรย์ นัง พอจึงยังไปนาเรียนกรรมฐานได้สืบต่อ
เดี๋ยวเราลงไปดูจากมุมข้างล่างกันบ้างเนาะ
ตามน้อยพอศาสดาองค์เงาเพื่อขัดเกลากิเลสอันเป็นเหตุวัฏวนอันว่าไปสงสารนี่เป็นนาละนายใจ
ก็จะทำการเดิน
กายกรรมฐานใดๆพอก็ไปศึกษาพอได้ไปเรียนรู
วนขวานะ 3 รอบ 3 รอบ <laughs> พระอาจารย์บอกว่าเหมารวมไปเลย
้ สายหลวงปู่มันสายเจ้าก็คุณอาจอาสภามหาเถรลายสำนักแต่บำเพ็ญบ่มพอได้เรียนรู้
3 รอบ 20 บาท
พอเป็นครูแก่ตนแล้วพอเป็นครูแก่ตนแล้วจึงได้ออกธุดงค์มาไปตามกามีภาวนาเนื้อสายลำด้านหกเมื่อสัตว์ป่าดอกไฟสอน
ซึ่ง ที่อยู่ด้านบนนะครับก็มีหลวงปู่อยู่ข้างบนด้วย
บอนได้ปราศจากคนสงบวิเวกอิงอบูดันดอกฟันฟ้า
นะครับ ซึ่งเราได้
ความเป็นจริงเราอริยสงฆ์ก็ปฏิบัติน้อ
อัญเชิญหลวงปู่เนาะตั้งแต่ตอนอยู่ข้างในโบสถ์นะจนขึ้นมานี่
เช่นนี้
ด้วยบนหลังช้างนะครับด้วยเรือทอง
เหตุจังสีบ่ได้เพี้ยนขามังกิเลสา
ลำนี้ นะ ซึ่งเรือลำนี้นี่เป็นเรือ
เอาให้มันตายสายาสิมาเกิดอีกตั้งแต่พอปีวิเวกนั้นนากาหลายปีดอกแก่งตายใจก็ใกล้ไม้มันฟันขาดอกมูมา
ตอนนี้เปลี่ยนจากเรือกลายเป็นที่ เทศแล้ว <laughs> เรือลำนี้เป็นเรือที่หลวงปู่สร้าง นะครับ ด้วยตัวท่านเอง นะ
กิเลสตายลงไปแล้วใจบ่พอแผ่วมุ่งสู่นิพพานังปาละมังสุขังกิเลสตายกันไว้สิ้นนั่นละนา
ญาติโยมก็ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วในวันงานเนาะ สำหรับใครที่อยากจะดูว่า
สารกายโอ
จะทำการประชุมเพลิงยังไงนะครับก็เดี๋ยวต้องมาชมด้วยตัวเอง เพราะพระลูกวัดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าจะมาโดยรูปแบบไหนนะ ในวันที่ 13 เวลา 16 นาฬิกาณ วัดสิริจันโทนะบ้านหนองไหล
เอาลานต่อไปนี
ส่วนที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น้ เรือบุญู
ล กสิขอบรรณนา
นะ ในธีมในงานที่จัดมาก็จะเป็นธีมของ
เว้าจากสำเนา ว่า เพื่อประกาศในหู
เมนปันสุข
สัน ทานผู้สู่ค
ซึ่งบนเรือนี่ก็จะมีขนมมีมาม่านะครับข้าวสารอาหารแห้ง
น นะ บ่โดนนาน 57 พรรษา
ทุกๆอย่าง เท่าที่มีนี่หันหลังมาก็เจอเลย
หากบ่โดนนั้นได้ 57 พรรษาเขาโยมสตาเจ้าบ้านนิมนต์บ่ทานหลวงตา
อันนี้วันงานก็จะเอาไว้แจก นะครับ ส่วนตัวนี้ไมโลอะไรหยิบกันได้
ตัวมีน้ำแก่กาให้มาคุมดอกวันวาง
หยิบกันได้เลย
เจ้าบอกคุณอุบาลีมหาเถรใจเห็นชอบด้วยเป็นเจ้าพัฒนา
วันนี้วันสุดท้ายแล้ว ซึ่งที่เห็น
อยู่ดงน้อ
ห้อยอยู่ตรงนั้น
อยู่ดงน้อเจ้าป่าไม่น้ำว่าวัดสิริจันโทดอกโยมเอ๋
อันนั้นก็ไม่ใช่ดอกไม้หรืออะไร แต่มันคือซองกาแฟนะซองไมโลต่างๆ
ยขึ้นตำบลหนองขอน
เอามาทำให้เป็นดอกไม้แล้วก็มาปักนะ
อำเภอเมืองจังหวัดอุบลเด้อพี่น้อ
วันสุดท้ายของงานญาติโยมก็
งให้จำไว
สามารถ
้
หยิบกลับบ้านไปด้วยเป็นของที่ระลึกภายในงาน
ตัว สุคนในจำไว
เนาะเป็นทานจากหลวงปู่ด้วยนะครับ
้
ส่วนด้านล่างก็จะเป็น
ตัว สุค
ผักสลัด
นน้อ
อันนี้ก็สามารถนำกลับไปทานได้
ยนอ นอนน
ดอกไม้สามารถเอาไปไหว้พระได้นะ ก่อนเริ่ม ประชุมเพลิงนะครับในวันที่ 13
สาธุชนได้เรียนรู้กรรมฐานได้เศร้าคำอริยสงฆ์ทรงธรรมน้ำหลวงปู่บุญตาทาวโล
ส่วนตอนนี้นะญาติโยมก็ ทำการ ถวายผ้าไตรนะ
ลูกนิมิตมา
ด้านหน้าของ
เป็นแก้วหน่วยมณี
ช้างนะครับ
เป็นผู้มีบารมีหล่นบารมีธรรมได้ไปแม่
ส่วนข้างบนก็ทำพิธีการลอดท้องช้าง
น้องโยมเอ๋
นะ วันนี้ก็ไฟแสงสีเพิ่งมาลง
ยแนะนำลูกศิษย์บอกการบ่ให้ประมาทในธรรมโอวาทพอสอนนอตอกย้ำจำอยู่เสมอ
แล้วเสียงที่เราได้ ฟังได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับ
โอวาทหลวงปู่นอ
เป็นการแหล่
ตอกย้ำยัง จำได้อยู่เสมอ
สดๆเลยแต่เดี๋ยวผมยังหาตัวพระครูไม่เจอ
กรรมพายุกะจันอยู
ไม่รู้ว่า
่ กรรมพาไป
ท่านไป
กะสิตายเต็มดอกบ่เหลือ
เทศอยู่ตรง ซุ้มไหนนะครับเพราะว่าจะมีซุ้มไม้ไผ่
อีกประการหนึ่งสู่จงเชื่อ พวกมีผู้มีศีลเสมอกันว่าดีก็ดีทอกันนะสัวก็สัวทอกันตกลงสามอย่างนี้อยู่น้ำกันได
อย่างที่บอกว่าช้างขยับได้
้ วันเดือนปียา
นะเดี๋ยว วันงานน่าจะได้เห็นกันว่าขยับได้ยังไง
หลายวัน นา หลายปีได้เคลื่อนใหญ่หลายพ่อสอดอกคนผ่านนักกรรมฐานแก่กาสังขารก่อนดอกอ่อนโล
ด้านหน้า เผื่อญาติโยมจะอยากมากัน
เกียบอริยสงฆ์องค์หลวงปู่
อันนี้ก็บริจาคเข้ามากันนะ
ตา
มีทุกอย่าง
อาวาโล
ข้าวสารปลากระป๋องนะทุกอย่างเอามาตกแต่ง เรียง
ลาคุณดอกคุณคำนะเหยียบแม่น้ำไหลไปนาบ่เศร้าเกินนอสังขาร
นะ ก็ญาติโยมมาถวายพระไตรนะมากราบ หลวงปู่ ทางด้านหน้านะ อันนี้ก็เป็น ดง เป็นสระบัว นะของหลวงปู่
บ่อาจเกิน
นี่เลย มีน้ำด้วย
นุ่มนะบ่อาจเกินขึ้นนุ่มดอกแห้งดี อาทิลังวัตยังกายโย
ข้างบนก็จะทำพิธีไปเรื่อยๆนะจนกว่าญาติโยมจะกลับกันหมด
ว่า สังขารนอ บ่อาจยังดังต้นไม้และต้นเฟือนดังมีแต่ผู้เปื่อยบ่เฟือนไปหา
เอาละก็เป็นอันสมควรแก่เวลาแล้วนะ
บ่ฟั
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้
ง
จะมีพิธีอะไรนะก็ติดตามกันได้
เหตุดังนั้นองค์หลวงปู่บุญตากาย
ในทางเพจ
สังขารได้บายฟังกันลงแล้ว
ของวัดสิริจันโทนะก็ กดไลค์กดแชร์กันได้
ของกะวันที่4 เดือนพยพศ
สำหรับวันนี้ขอพอแค่นี้กันก่อนเจริญสุขสวัสดี
2564 โอ้ ย บ่อาจเพื่อนเพื่อนนุ่มน้องแห่งดี อาทิลังวัตยังกายโย โอวาสังขารน้อ บ่อาจอย่างดังต้นไม้และต้นเฟือนมีแต่ผู้เปื่อยบ่เฟือนไปนามาบ่ฟัง เหตุดังนั้นนาองค์หลวงปู่บุญตากายสังขารกได้ไว้วันลงแล้วตรงกับวันที่4 เดือนพยพศ2564ว่าโอ้ ลมโบสีลมโบแก้วได้ สิ้นแล้วสิไปสนว่าหงใด ความดวงใจ เราเสียขาดลมสิ้น เหลือแต่กินโลดพระธรรมกรรมฐาน ข้อวัดใด ปฏิภาใด องค์หลวงปู่ฟังวาจา จิตสยาจะเดินตามน้อมนำพา โลกขอวันนา ภิวาท นาเบื้องบาทองค์หลวงปู่ สู่นิพพาน เดิน อายุ110 ปีเด้อท่านพรรษาการองค์หลวงปู่82 ปีแต่ของภาคกาสานหลวงปู่ เพิ่นได้ผู้ก่อสร้างศาสนาไว้จนรุ่งเรือง เดินตามธรรมพระสัมมาดำรงไว้จนมันเที่ยงเที่ยงราคาเที่ยงมันกันใส่แก้วหน่วยมานี้ องค์หลวงปู่บุญตาทาวโล โอ้ยน้อโลกนี้ คืออริยสงฆ์สี่สมากากิเลสอวสังขารแล้ว เป็นแก้วดอกบัว เป็นดังบัวที่พ้นวงกลมก็เป็นบัวมหาไกรสีผู้แลผู้ชาแล้ว น้อมถวาย ผู้ที่ไปไกลน้อจากแล้ว กับเมือง แก้วสู่เนปานผู้ที่ไปไกลน้อ จากแล้วเมืองแก้วอยู่ในพันนันนาสานังเอ้ย นอ บ่มีไผน้อย โอ้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยน้อบ่อาจยากความตายได้น้องเดียวบ่ตายนุ่มกะตายเฒ่าแต่ยัง น้อยกะเราตาย ตายบ่เหลือน้อดินดงนาแม่แต่เงาน้อลูกหลาน น้อย น้อย น้องกายกะสิ้นเป็นให้กะบ่ฟัง ลูกน้อ บ่อาจยัง หลวงปู่ดอกสองคำนะน้ำแต่วันบ่เห็นหน้าสังฆาเหลือแต่เสื้อได้แต่ประนมมือยกใส่เกศเก่าแนมมาที่ลูกผู้เฒ่าวอนกราบนั่งประนม องค์หลวงปู่ผู้มีธรรมน้อเลิศล้ำคำสอนใดที่ประเสริฐลูกก็น้อมว่าใส่เสียงเด้ น้อง นะพาทวีสัจจิตาธัมโม ผู้เทียนก่อนดอกเล่นบานนะสารมันเป็นก่อนแหล่ด้วยอะไรเด้หลวงปู่ ขอบูชาคนน้องเสียงเก่า ขอบูชาคนในเสียงเก่า อยู่ เสมอนั่นละนา สาธา เอาวันสางสุดเสียงนะเสียงแลสิคงตามเสียเช้าพี่น้องขึ้นวานทิสถานนะอาตมากะสิไว้คนในสังฆโยมทุกท่านที่มาร่วมในงานมื้อนี้ให้สุขวันบุสุข น อาจว่าโรคไข้ว่าไข้พยาธิใจเจ็บหัวใจปวดมากก็ตามเนื้อให้หางเสียได้พอนะมึนสมองหลอก งัว งานที่ว่าโลกพวกโลกอยู่เจ็บสวงอย่าได้มาอยู่ใกล้สตาเจ้าหมู่กันง หากแม่นคุณโยมปรารถนาสิ่งใดนั้นขอให้สมดังมโนรสให้ปรากฏในเมืองคนอย่าทุกข์จนหนให้ มีเงินทองของใส่ อย่านึกแนวใดทุกสิ่งทั้งเขาปานานาให้สมเจ้าดังประสงค์ ท่านแม่นปรารถนาเอาแก้วมณีโชคให้ได้ง่ายปรารถนา ยาโคน วางตาวนในสงสารขอให้ผ่านพ้นคือแก่ว่าดังใจ บันสุดท้ายอาตมากาสิได้ไว้พรให้พระพรชัยโน สิทธิโตกะกาวคืออายุ วันโนกับสุขังพลังสิอันสิโยมวนบ่ตังมวนนัตมากาสิย่อยพวกคุณโยมที่มานั่งฟังธรรมอยู่ในหมู่ทุกทานสุขสำราญดวงอา สดาเจ้า จงเจริญนั่นนาสาธา โย มิดซีรีส์วันนี้ นึกว่าเมื่อล่ะ